สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Volley Crazy ในที่สุดนะคะเราก็ได้แชมป์ VNL ฝั่งทีมชายเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อวันที่ 24 กรกฎาคมนะคะ การแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2024 รอบชิงชนะเลิศนะคะ ที่เมืองกาดังส์ประเทศโปแลนด์ค่ะ ซึ่งเป็นการชิงชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะ ระหว่างทีมชาติสหรัฐอเมริกา และทีมชาติโปแลนด์ค่ะ และผลปรากฏว่าทีมตบลูกยางหนุ่มโปแลนด์นะคะทำแต้มได้เด็ดขาดกว่ามากเลยค่ะ โดยเฉพาะลูคัส เคอร์มาเล็กซ์ที่ทำคนเดียว 25 แต้มในเกมนี้นะคะทำให้ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยทีมชาติโปแลนด์เป็นฝ่ายเอาชนะทีมชาติสหรัฐไปได้นะคะ 3-1 เซตค่ะ ด้วยสกอร์ 25-23 24-26 25-18 และ 25-18 ค่ะ ส่งผลทำให้ทีมชาติโปแลนด์นะคะคว้าแชมป์วอลเลย์บอลเนชั่นลีกประเภททีมชายไปครองค่ะในปีนี้ และต้องบอกว่าเป็นปีแรกเลยนะคะที่โปแลนด์เนี่ยคว้าแชมป์วอลเลย์บอลเนชั่นลีกค่ะ เพราะก่อนหน้านี้นะคะโปแลนด์ได้รองอันดับ 1 มา 3 ปีซ้อนค่ะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทีมชาติโปแลนด์ด้วยนะคะ ที่เอาชนะทีมชาติสหรัฐอเมริกาไปได้ แล้วก็คว้าแชมป์วอลเลย์บอลเนชั่นลีกในปีนี้ไปครองค่ะ ยินดีด้วยค่ะ และก็แสดงความยินดีกับทีมชาติสหรัฐด้วยนะคะ ที่ได้รองอันดับ 1 ไปครองในปีนี้เช่นเดียวกันค่ะ ส่วนอันดับที่ 3 นะคะเป็นของทีมชาติญี่ปุ่นค่ะ ที่สามารถเอาชนะทีมชาติอิตาลีไปได้นะคะ อย่างสุดมันเลย 3-2 เซตค่ะ โดยสกอร์ 25-18 25-23 17-25 17-25 และ 15-19 ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นทีมเอเชียทีมแรกเลยนะคะ ที่สามารถทะลุเข้ามารอบชิงชนะเลิศอันดับ 3 ได้ แล้วก็คว้าที่ 3 ไปครองได้สำเร็จค่ะ ต้องขอแสดงความยินดีกับญี่ปุ่นด้วยนะคะ และถ้าใครได้ดูคู่ของญี่ปุ่นกับอิตาลีนะคะ ต้องบอกว่าสนุกมากๆนะคะ มันมากๆเลย ตอนแรกนึกว่าอิตาลีจะสู้ญี่ปุ่นไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าเซตแรกแพ้ญี่ปุ่นไป 25-18 ใช่ไหมคะ และเซตที่ 2 ก็แพ้ไปอีกนะคะ แต่เซตที่ 3 และเซตที่ 4 เนี่ย อิตาลีกลับมาได้ค่ะ แต่สุดท้ายค่ะ ญี่ปุ่นก็อาศัยความเหนียวนะคะ สามารถเอาชนะไปได้ 15-9 คว้าที่ 3 ไปครองค่ะ ยังไงรายการ Volley Crazy ก็เป็นกำลังใจให้กับทีมวอลเลย์บอลทุกๆทีมเลยนะคะ ทั่วโลกเลย และปีหน้านะคะ เรากลับมาพบกับความมันแบบนี้ได้ใหม่ และรายการ Volley Crazy ก็ไม่พลาดที่จะเกาะติดสถานการณ์มาฝากแฟนๆวอลเลย์บอลอย่างแน่นอนค่ะ และก่อนที่จะจบคลิปนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง YouTube ของ ChanisCHANNEL ด้วยนะคะ เรากลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ